สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง Brighton นะครับ เพื่อที่จะมาทำธุระนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เลยอยากจะขอใช้โอกาสเนี่ยนะครับ พาทุกคนเดินดูรอบๆเมือง Brighton นะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูนะฮะ การเดินทางมาที่เมือง Brighton เนี่ยมันสะดวกสบายมากถ้าเกิดว่าจะเดินทางโดยรถไฟมาจากลอนดอนเนี่ยก็สามารถ นั่งรถไฟจากสถานีวิกตอเรียนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็สถานีลอนดอนบริดจ์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ เพื่อที่จะมาเมือง Brighton นะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลมาก แต่ว่าใครที่ขับรถเนี่ยครับก็สามารถขับรถ มาที่ M23 นะครับ แล้วก็ต่อมาที่ A23 ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าขับรถจากลอนดอนเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงนิดๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางด้านนอกของสถานีรถไฟ Brighton นะครับ ก็จะมีผับอยู่ทางด้านนี้นะครับ มี 2 ผับนะฮะ แล้วอีกผับหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ ผับ 2 ผับเนี่ยปกติเนี่ยจะยุ่งมากนะฮะ แล้วก็มีคนเยอะในช่วงที่มีฟุตบอลนะครับ แมตช์ฟุตบอลแข่ง แล้วก็สุดสัปดาห์เนี่ย Brighton จะแข่งกันกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ผมก็เลยสามารถเดาได้ว่าเนี่ย แฟนๆ Brighton ก็คงจะไปใช้บริการที่ผับนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยไปนะครับ ในว่าอาทิตย์ที่มันมี แมตช์แข่งขันนะครับ แล้วก็เข้าไปกินเบียร์ที่ผับนั้นนะฮะ ก็คือมันได้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศกองเชียร์ค่อนข้างจะครื้นเครงนะครับ ถ้าทุกคนมองไปทางด้านหน้านะครับ ที่เห็นทางด้านหน้านี่ก็เป็นทะเลนะครับ ก็เดินจากสถานี Brighton เนี่ยตรงมาเลยนะครับ แล้วก็เดินตรงไป จนถึงทะเลเนี่ยไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ 5 นาทีโดยประมาณนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ชอบแนวศิลปะเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินชื่อศิลปินท่านนี้นะครับ นั่นก็คือ Banksy นะฮะ ซึ่ง Banksy เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปิน สาย street art นะฮะ ก็คือเขาทำ พวกศิลปะเนี่ยตามผนังทั่วไปนะครับ ก็คือพ่นสีครับว่าง่ายๆพูดง่ายๆก็คือการพ่นสี ใส่ผนังนะฮะ แล้วก็เขามาพ่นสี รูปหนึ่งนะครับที่ Brighton นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นรูปอะไร นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือผลงานของ Banksy นะครับ ซึ่งผลงานเนี่ยมันมีชื่อว่า Coppers Kissing นะครับ ก็คือตำรวจ2คนเนี่ยเป็นรักร่วมเพศนะครับจูบกันนะครับ รอบๆรูปภาพก็มี พ่นสีนะครับเต็มเลยนะครับก็สวยงามมากครับสำหรับ Banksy เนี่ยเขามีประวัติที่น่าสนใจมากครับเขาเป็น street art ที่มีแบบชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครทราบนะครับว่า ตัวจริงของเขาเนี่ยคือใครนะครับก็คือ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีคนรู้จักตัวจริงของเขาเนี่ยไม่เยอะนะฮะและมีนักข่าวคนนึงเขาเคยบอกว่าเคยเจอ Banksy ตัวจริงแต่เขาบอกไม่ได้ว่าเขามีรูปร่างและหน้าตาเป็นยังไงนะฮะผลงานของ Banksy เนี่ยมันก็มีทั่วไปนะครับใน อังกฤษนะฮะแล้วก็ สถานที่ต่างๆในทั่วโลกก็มีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่านอกจากอังกฤษเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันมีหลายๆที่ที่อยู่นอกอังกฤษนะฮะถ้าเกิดว่าใครรู้จัก Banksy นะครับผลงานของ Banksy ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้เข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูอีกที่นึงนะครับที่มันชื่อว่า North Lane นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟมากเท่าไหร่นะครับ ดูนี่ครับทุกคน บนผนังเนี่ยมีกราฟฟิตี้หรือว่าพ่นสีผนัง สวยงามมากครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายหนังสือนะฮะแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายพวกเครื่องเทศนะฮะอาหารของเอเชียนะครับซึ่งผมมาที่ร้านนี้บ่อยมากนะครับเพราะตอนสมัยที่ผมเข้ามาทำงานใน Brighton ทุกวันเนี่ยบางทีผมก็แวะมาที่นี่นะครับเพื่อที่มาซื้อแบบพวกเครื่องเทศนะครับพวก แกงเหลืองแกงแดงแกงเขียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งที่นี่นะครับมีขาย สีสันมันจะสดใสมากครับทุกคน สำหรับ Brighton เองเนี่ยนะครับมันก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ได้รับความนิยม จากนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเองหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะฮะเพราะว่า Brighton มันมีสีสันแล้วก็ทุกคนที่มา Brighton เนี่ยเขารู้สึกว่า มีความ ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ถูกต้อนรับอย่างดีนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมที่นี่มันหลากหลายมากหลายเชื้อชาติ โดยเฉพาะชาวทางฝั่งเอเชียเนี่ยผมเห็น <laughs> ร้านอาหารไทยเนี่ยเยอะเลยนะครับแล้วก็ร้านอาหารอินเดียก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ผมอยู่ Brighton เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันชอบเมืองนี้มากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่า sad ประมาณนึงนะครับที่ต้องย้ายออกจาก Brighton ไปนะครับเพราะว่าสู้ราคาบ้านที่นี่ไม่ไหวนะครับก็เลยต้องย้ายออกไปนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่ก็คือ North Lane นะครับมันเป็นถนนเล็กๆนะครับตรอกเล็กๆใกล้ๆกับสถานี Brighton นะครับเดินทางมาประมาณ5นาทีนะครับก็ถึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมี เสน่ห์ก็คือมันมีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยมันมีความเก่าแก่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็มีร้านขายอาหารนะฮะตรงนี้เป็นฮ่องกง ซิวเหมยนะครับฮ่องกงเบนโตะ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดิน ดูแล้วก็ พอเห็นอะไรที่ผมจำได้ผมก็จะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับ มีร้านขายเสื้อผ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขาย เขาเรียกว่าแผ่นเสียงนะฮะหรือว่าไวนิลนะฮะถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่แล้วชอบสะสมพวก แผ่นเสียงนะฮะก็แนะนำมาที่ร้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ ตรงข้างในเนี่ยมันเป็น flea market นะฮะหรือว่าเป็นร้านขายของเก่านะครับของมือสองนะครับซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียงพอประมาณนะครับซึ่งเป็นร้านที่ใหญ่อีกร้านหนึ่งนะฮะก็ร้านหลายๆร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับก็คือ North Lane นะฮะถ้าเกิดว่าใครมา Brighton ผมแนะนำให้มาเดินดูที่นี่นะครับเพราะว่ามันมีร้านค้าต่างๆที่มันมีเสน่ห์นะครับหลายๆร้านเลยนะครับ มาถ่ายรูปนะครับถ้าเกิดว่าใครสายถ่ายรูปก็แนะนำมาที่นี่นะฮะ ต่อไปผมจะพาไปดูThe Pavilion นะฮะซึ่งเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นมา เก่าแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับมันเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็จะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับมันสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ ก็มาถึงที่ Pavilion แล้วนะครับชื่อเต็มเนี่ยเขาเรียกว่า The Royal Pavilion นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะฮะ นี่ก็คือสวนบริเวณด้านนอกของ Pavilion นะครับแล้วก็ทางด้านหน้านี่ก็เป็นปราสาท Pavilion นะครับ และนี่ก็คือบริเวณทางด้านหน้าของ Pavilion นะครับตัวปราสาทเนี่ยมันจะเป็นสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับของอินเดียนะครับซึ่งผมดูประวัติมาเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาในสมัยพระเจ้าจอร์จนะครับ ในช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับแล้วก็ตอนมีเหตุการณ์สำคัญอันนึงก็คือตอนสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย The Pavilion เนี่ยถูกใช้เป็นพยาบาลนะครับให้กับ ทหารนะครับชาวอินเดียโดยเฉพาะทหารชาวอินเดียเนี่ยนะครับมารักษาตัวในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ที่นี่ เยอะเลยนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญที่ pavilion ถูกใช้งานนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็ต้องขอไปที่ Hove ก่อนนะฮะก็คือต้องนั่งรถบัสไปนะครับ เพราะมีนัดเที่ยงตรงนะครับ และหลังจากนั้นผมจะพาเดินรอบๆ Hove นิดนึงนะครับแล้วก็จะพาไปที่ Brighton Pier หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเมือง Brighton เนี่ยนะครับ ก็คือพวกคนไร้บ้านหรือว่า homeless เนี่ยนะครับ จะมี จำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยเฉพาะช่วง 10 ปีให้หลังเนี่ย คนไร้บ้านเยอะนะครับ บางคนเนี่ยก็เป็นทหารผ่านศึกมาก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตธรรมดาชีวิตพลเมืองไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาอยู่ข้างถนนนะครับ หรือไม่บางคนก็คือเจอพิษเศรษฐกิจนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ย ต้องมาอยู่ข้างถนนนะครับ ซึ่งผม เห็นเนี่ยบางครั้งนี่ผมรู้สึกแบบสงสารมากครับ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาว โดยเฉพาะช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยนะครับ อากาศมันเลวร้ายมากครับ ฝนตกลมแรง แล้วก็อากาศติดลบ แล้วผมก็พยายามคิดถึงพวกเขานะครับว่าเขาจะอยู่กันยังไงนะครับ ในสภาพอากาศแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นผมเองเนี่ย ผมคิดว่าผมคงไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกปัญหาเรื่อง คนไร้บ้าน ที่ Brighton ไม่ใช่ที่ Brighton อย่างเดียวนะครับ ทั่วไปในอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่ ปัญหาหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องแก้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับจุดลบของ Brighton จุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่การจอดรถนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครขับรถมาที่ Brighton เนี่ยหรือว่าใครเคยมา Brighton และขับรถมาเนี่ยพอจะเข้าใจนะครับว่าการหาที่จอดรถที่เนี่ยมันทำได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็ค่าจอดนี่มันแพงมาก บางทีเนี่ยเขาเรียกว่า Brighton เป็นเมืองลอนดอน by sea นะครับ ก็คือ ราคาเท่าลอนดอนแต่ว่าติดทะเลแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะมา Brighton แล้วจะกลับต้องการขับรถมาเนี่ย ก็พยายามแบบวางแผนดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงวันหยุดยาวหรือว่าวันที่มันมีอากาศดีๆเนี่ย ก็ การจอดรถที่เนี่ยมันก็จะทำได้ยากลำบากมากเลยนะครับ อ๋อผมมีร้านอร่อยอร่อยแนะนำให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ ก็คือร้านโคโคโร่นะฮะซึ่งถ้าใครชอบอาหารเอเชียนะครับ แล้วมาเที่ยว Brighton เนี่ย ผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้านโคโคโร่นะครับ มันมีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่ก็คือ Clock Tower นะครับ หรือว่าหอนาฬิกาที่มีชื่อเสียงของ Brighton นะครับ ตอนนี้ก็มัน ธรรมดานะครับ แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงใกล้ๆคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีการประดับไฟนะครับ ซึ่งแถวนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยไฟเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือ Clock Tower นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเห็นเดินตรงไปข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นไปที่สถานีรถไฟนะฮะหรือว่าถ้าจะเกิดว่าเดินลงไปตรงเนี้ย ก็จะเป็นทะเลนะฮะ ก็ Clock Tower ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ทุกคนเห็นทางด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือร้าน Noodle Soup นะฮะซึ่งเป็นร้านที่มีเขาเรียกว่าอายุเก่าแก่ร้านหนึ่งนะฮะที่ Brighton นะฮะแล้วก็เป็นร้านโปรดของผมร้านหนึ่งเลยนะครับ มันอร่อยจริงๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูนะครับว่ามันเป็นยังไง ของที่ผมชอบเนี่ยเป็นเมนูที่ 77 นะครับเป็น Beef Belly Singapore Laksa Noodle Soup นะฮะซึ่งผมมากินที่นี่ที่ไรก็ต้องสั่งเมนูนี้ประจำนะฮะผมมากินตั้งแต่สมัยที่มันยังเป็น ชามละประมาณไม่ถึง 7 ปอนด์นะครับตอนนี้มันขึ้นไป 10 ปอนด์แล้วนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันพาขึ้นไปนะฮะตอนนี้ราคาทุกอย่างมันก็เลยแพงตามขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้างสินค้านะฮะชื่อว่า Churchill Square นะครับ ซึ่งทางด้านในเนี่ยก็มีร้านค้า เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมีของแบรนด์เนมพวก ตั้งแต่นาฬิกาหรูจนถึงร้าน Apple นะครับก็อยู่ข้างในนี้หมดเลยนะครับ ตรงข้างหน้านี่ก็เป็นร้าน H&M นะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าของChurchill Square นะครับก็มีรถมาขายพวกอาหารของกินนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปรอขึ้นรถบัสไปที่ Hove ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสแล้วนะครับ กำลังหาที่นั่ง สำหรับค่ารถบัสเนี่ยนะครับค่าตั๋วรถบัสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกเมืองจะเป็นเหมือน Brighton หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยรัฐบาลมี บทบาทเข้ามาช่วยนะครับก็คือการ ซื้อตั๋วเนี่ยครั้งหนึ่งต่อครั้งนะฮะจะอยู่ที่2ปอนด์นะครับก็คือเป็นราคาเดียวก็คือเดินทางได้ตลอดสายนะครับ2ปอนด์ตลอดสายนะครับ
The next stop is Waitrose.
เสน่ห์ของเมือง Brighton อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือผับที่นี่นะครับเพราะว่าผับที่นี่เนี่ยมันเยอะมากนะฮะก็คือเลือกเข้าได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ผับส่วนใหญ่นะฮะก็จะแบบเป็นกันเองเป็นมิตรนะฮะแบบสวยงามนะครับเวลาเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Hove แล้วนะครับซึ่งเมือง Hove เองเนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะฮะซึ่งแต่ก่อนมันเป็นเมืองแยกจาก Brighton นะฮะก็เพิ่งมารวมกันตอนปลายทศวรรษที่ 90 นะครับซึ่ง Hove เนี่ยมันมีจุดเด่นลักษณะก็คือมันเป็นเมืองที่สงบเงียบนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นชาวเมือง Brighton เนี่ย และสนใจที่อยากจะอยู่ชีวิตสงบเงียบก็จะเลือกมาอยู่ที่เมือง Hove แทนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ Hove นะครับโดยรวม ตันเนี่ยน่าจะรู้จักร้านยูนิไทยนะฮะหรือว่าร้านป้าโปยนะฮะซึ่งเป็นร้านโอ้แกมาอยู่ที่นี่นานมากนะผมไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับแต่ว่าแกเป็นคนที่ใจดีมากครับก็คือ ผมมา Brighton แรกๆเนี่ยก็รู้จักแกเป็นคนแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองเข้าไปดูในร้านนะฮะ อันนี้ก็คือร้านยูนิไทยนะครับ ร้านยูนิไทยเนี่ยก็ขายพวกของใช้ ที่เป็นของไทยนะฮะแล้วก็เครื่องทำอาหารต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่นี่เต็มเลยนะฮะ ปรากฏว่าร้านยังไม่เปิดนะครับ มาเร็วเกินไปนะฮะเดี๋ยวกลับเข้ามาแวะใหม่นะครับ หลังจากทำธุระเสร็จนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ร้านข้างในแล้วนะครับ ร้านป้านะครับร้านยูนิไทย ก็ ร้านขายของประมาณนี้ครับ ของกินเยอะแยะเลย มีน้ำปลาพวก อะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะเอาพริกป่นนะครับ พอดีพริกป่นที่บ้านหมดนะครับ นี่ก็คือร้าน Chilli Thai Restaurant นะครับ ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้างๆกับร้านป้าเลยนะครับ ร้านยูนิไทย ซึ่งร้านนี้เนี่ยแต่ก่อนชื่อว่าร้าน Green Mango นะฮะแล้วก็ผมเคยมาทำงานที่นี่พักหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ 2 ปีได้นะครับทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็ เจ้าของเนี่ยพี่ฝนใจดีมากครับดูแลพนักงานดีมากๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัว starter นะครับก็จะมีพวกนี้นะครับ พวก main ก็จะเป็น แกงทั่วไปนะครับ แกงเขียวผัดอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็หิวข้าวพอดีเลยนะครับ ก็จะลองเข้าไปทานที่นี่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่นานหลายปีแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเมนูของช่วงกลางวันนะครับ นี่ผมสนใจตัวนี้ครับ อีสาน มีส้มตำมีลาบ แล้วก็ไส้กรอกอีสาน ตัดสินใจใหม่นะครับ ก็คือจะเอา two course meal นะครับ ก็คือ 2 อย่างนะครับ starter นี่ผมจะเอา chicken satay นะครับ ไก่สะเต๊ะแล้วก็ตัว main เนี่ยผมจะเอาเป็นผัดไทย noodles นะครับ มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่อังกฤษเนี่ยเวลาไปกินอาหารไทยเนี่ยร้านอาหารไทยเนี่ยผมชอบกินผัดไทยนะครับ ออกอาการเป็นฝรั่งเลย แต่ว่าเวลากลับบ้านเนี่ย ไม่ชอบกินผัดไทยครับ <laughs> ชอบกินอย่างอื่น เหตุผลที่ผมชอบผัดไทยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันรสชาติที่มันค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ มันก็คือเขาเรียกว่ามีความคงที่คงเส้นคงวานะครับ กินที่ไหนมันก็จะรสชาติคล้ายๆกันนะครับ ส่วนเวลากลับบ้านเนี่ยมันก็จะมีตัวให้เลือกหลายอย่างกว่าที่นี่นะครับ ก็เลย กินอย่างอื่นนะครับ นั่นก็คือเหตุผลนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบสั่งผัดไทยมากินร้านอาหารไทยในประเทศอังกฤษนะครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่เนี่ยนะครับ คืนที่ยุ่งที่สุดก็จะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ซึ่งผมทำงานตำแหน่งล้างจาน <laughs> แล้วก็มันจะแบบเป็นอะไรที่ต้องใช้แรงงานมากครับ แต่ว่ามันก็ทำงานมีความสุขครับ เพราะว่า คนในครัวทุกคนที่ผมทำงานด้วยตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนิสัยดีนะครับผมไม่แน่ใจนะครับการทำงานของน้องๆนักศึกษาที่นี่มันกฎเกณฑ์มันเป็นยังไงนะครับเพราะตอนที่ผมทำงานในครัวช่วงสมัยปี 2011 2000 ถึง 2013 เนี่ยนะฮะ วีซ่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาทำงานได้หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับประมาณอาทิตย์ละประมาณ 20 ชั่วโมงได้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าณตอนนี้เนี่ยกฎการทำงานมันได้กี่ชั่วโมงถ้าเกิดว่าใครทราบก็คอมเมนต์ด้านล่างให้ทุกคนได้ทราบด้วยนะครับแล้วก็ตอนนั้นที่ผมมาทำงานเนี่ยก็จะมีน้องๆนักศึกษามาทำงานที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็คือทำงานเสิร์ฟ แล้วก็ทำงานในครัวกับผมด้วยนะครับบางคน แล้วก็มหาลัยที่เนี่ยมันจะมีมหาลัยชื่อดังอยู่2ที่นะครับก็คือมหาวิทยาลัย Brighton นะครับนั่นก็คืออีกอันนึงแล้วก็อีกอันนึงก็คือ มหาวิทยาลัยซัสเซ็กซ์นะฮะก็คือเป็น2มหาลัยซึ่งที่ตั้งเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันเองนะครับซึ่งบางทีเนี่ยผมก็สับสนว่าอันไหนคืออันไหนนะครับเพราะว่า Brighton กับซัสเซ็กซ์เนี่ย เวลาคนถามว่าอะไรคืออะไรเนี่ยมันก็คล้ายๆว่าเป็นชื่อเดียวกันนะครับเพราะว่า Brighton มันอยู่ในแคว้นซัสเซ็กซ์ นี่ครับทุกคนดูหน้าตาผัดไทยครับ หน้าตาน่าอร่อยน่าทานมากครับ ตรงข้างๆนี้ก็เป็นไก่สะเต๊ะนะครับ2ไม้นะครับ โอเคเลยครับอร่อยมาก โอเคครับ รสชาติอร่อยมากครับอันนี้เป็นผัดไทยไก่ครับอร่อยมาก กินหมดไม่เหลืออะไรเลยครับทุกคน อร่อยมากแล้วก็หิวด้วยครับ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ16ปอนด์45นะครับก็ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเดินทางไปที่ Brighton Pier นะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ15นาทีนะครับเดินไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีถนนถนนหนึ่งนะครับมันก็เต็มไปด้วยร้าน ขายของกินนะฮะมันชื่อว่าถนน Preston Road นะครับถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินพาทุกคนนะครับผ่านไปตรงนั้นด้วยนะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ Preston Street นะครับเป็นถนนที่มีร้านขายอาหารเยอะเลยนะครับ ดูมองลงไปเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารตรงสองข้างทางเยอะเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นร้านจีนนะฮะก็คือร้านขายพวกของต่างๆที่ใช้ในการทำอาหารนะฮะก็เหมือนคล้ายๆกับร้านยูนิไทยแต่ว่ามันจะเป็นเน้นไปทางของจีนนะฮะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ที่เห็นเขียวๆข้างหน้าเนี่ยก็คือร้านกนกไทยนะครับครัวกนกไทยซึ่งเป็นร้านที่แบบทำส้มตำอร่อยที่สุดเลยนะครับ <laughs> ของผมนะครับผมคิดว่าร้านนี้ทำส้มตำอร่อยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดถึงส้มตำแล้วมาที่ Brighton เนี่ยผมก็แนะนำมา ที่นี่นะครับร้านกนกไทยครับ ก็เดินทางอีกประมาณ5นาทีนะครับเดินกว่าจะถึง Brighton Pier นะครับ ก็ที่ทุกคนเห็นทางด้านหน้านี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นหอ I 360นะครับหรือว่า I 360นะครับซึ่งก็เป็นคล้ายๆแบบให้คนขึ้นไปบนกระเช้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปดูวิวนะครับวิวจากมุมด้านสูงนะครับว่า Brighton มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยว Brighton นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าค่าเดินทางแล้วก็ค่ามาเที่ยวค่าใช้จ่ายที่นี่เนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะครับไม่ได้แพงเท่าลอนดอนนะครับสรุปก็คือ ค่าโรงแรมนี่ก็จะอยู่ประมาณที่คืนละประมาณ40 ปอนด์โดยประมาณนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยค่าน้ำค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะแพงมากนะฮะที่เห็นทางด้านหน้าเนี่ยก็คือร้าน Fish and Chip ที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งนะฮะร้าน Regency นะครับซึ่งทำ เขาเรียกว่า Fish and Chip เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือ ทางด้านหน้า Seafront นะครับของเมือง Brighton นะฮะ ตรงข้างหน้านี่เป็น pier เก่านะฮะเป็นท่าเรือเก่าซึ่งถูก ไม่คล้ายๆว่าเป็นลอบวางเพลิงนะครับแต่ว่าเขาคิดว่าก็คงจะซ่อมค่าซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มกับค่าสร้างใหม่นะครับเขาก็เลยปล่อยทิ้งไปเลยนะครับก็ที่เห็นตรงนี้ก็คือโรงแรมชื่อว่าโรงแรม The Grand นะครับซึ่งมันมีความสำคัญมากโรงแรมหนึ่งกับเมือง Brighton เลยก็คือในช่วงยุคปี 80 นะครับนายกรัฐมนตรีณตอนนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะครับมาพักที่นี่นะครับแล้วก็มีกลุ่มหัวรุนแรงกลุ่ม IRA นะครับมาวางระเบิดที่นี่แต่ว่าโชคดีนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับตรงที่จุดมันระเบิดนะครับก็คือรอดออกมาได้นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ Brighton Pier นะครับเดี๋ยวผมจะลองพาเดินเข้าไปดูนะครับข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ นี่ก็คือทางด้านหน้าทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายโดนัทนะครับแล้วก็มี Candy Floss ตัวนี้ขายด้วยนะครับ นี่ก็คือวิวทางด้านนี้นะครับ ที่เห็นเป็นชายหาดเนี่ยมันเป็นชายหาดหินนะครับ ไม่ใช่เป็นชายหาดที่มีทรายนะฮะ เนี่ยครับ แปลกนิดนึงนะครับที่บ้านเราเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีชายหาดหินเหมือนกันกับที่ของ Brighton หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือวิวอีกทางด้านหนึ่งนะครับของ pier นะครับ ที่เห็นแวบๆตรงไกลๆตรงนู้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น The Marina นะครับ Brighton Marina ซึ่งเป็นคล้ายๆท่าเรือนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อให้เรือจอดนะครับ แล้วก็มีแฟลตที่พักอะไรด้วยนะครับ ที่สร้างขึ้นมาตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ไม่เคยทานที่นี่มาก่อนนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าร้านเนี่ยขาย Fish and Chip อร่อยนะครับ อีกร้านหนึ่ง ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับความสนุกแล้วก็เห็นนะครับว่าเมือง Brighton มันสวยยังไง แล้วก็ทำไมทุกคนถึงชอบมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ